เดี๋ยวจะโต
ตาบ่มือนตี
มอ
อืมเป็นคนถ่ายยังไม่เห็นอีก
หมื่นที่ไหนงู ง่วงนอนเนาะ
นอนกี่วันแล้วเนี่ยสองตัวไม่เห็นไง
มอมันมีตา
เฮ็ดอย่างอยู่
นอนตัว
หลับสิ
แบบตัวง่วงกู นอนไม่อิ่ม
แดดร้อนขนาดนี้ยังจะหลับ
หลับตัว
ไม่นอนตั้งสามมื้อแล้ว
ทีนี่ละมือ
จะหลับจะนอนดี
ยังไม่พอเลย
อ๋อนี่ นอนไม่ต้องทำมาหากินแล้วแบบเนี้ย
อืม
ทำกินแค่แน่อยู่ คือบางออนเอาแต่นอนดีๆเนาะ
อย่างกู เสือกมา
มาไปเก็บดิ ได้ยินมาบอกอ่ะ
กูไม่ได้อยากหา คาคอ ไม่มีหรอก
นับสี่ นับเป็นว่าสี่นี่สี่ตัว สี่ตัว นอนตาฟรีแบบนี้ มันเขาอย่าง นอนอยู่ นั่งในร่มกัน
เมื่อไหร่กูจะได้กินน้ำก้างติดคอแล้ว ปวดไม่ได้สักที กินน้ำก็กินไม่ได้
กินก็กินไปดิ
กินหาอะไรมือจับกล้องอยู่
จับทำไมอ่ะขาตั้งทำไมไม่มา ขาตั้งกล้อง
ขากูไง
ทำที่
บ้า ขากูก็มี
ขามีก็กินไปดิน้ำ มีขาไม่เลย ขามีแขนอยู่
เยอะ โอ้นี่ไงตุ๊กแก
มีห่วงยาง ตัวไหนครับ ตัววะสี่ ไปกินน้ำ นี่ เคยเห็นแล้วคนหล่อ ติดแต่ตอนไหนไม่ดิ้งไม่ขยับไม่อะไรเลย
ตัวใหญ่ไม่ติดนะ
ตัวใหญ่ไม่ทำตัวเล็กเล็กมันเยอะ
รู้ไงเป็นปลาเหรอ รู้ได้ไงเป็นปลาหรือ ถึงรู้ว่าตัวเล็กเยอะกว่าตัวใหญ่
ดูดิ เห็นตัวใหญ่ติดมาทีก็แล้ว
มันไม่มี
อืม
เป็นปลาเหรอถึงรู้
เป็นคนหาปลาด้วยแหละ
ไงหาปลาหามันลงน้ำสักทีจะรู้ได้ไงมุดก็ไม่มุด
ไม่ใช่เป็นคนชอบมุดกันนั้น
มุดตัวมุด นี่มือ
ก็ได้ ลำพูดลำพูเลย บ้าบอไปแล้ว
ไม่ใส่ถุงมือ เอาไม่ถุงมือนะ
ไม่หรอก
กำคอนไว้มันอย่างถุงมือนะ
ปลามีคอด้วยอ่ะ
เนอมีดิ
มีได้ไงไม่ใช่คน
มันมีคอมันเก็บรอยได้ดิ ใส่ถุงมือกำคอมันก็เดะอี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 
มันขี้โม้ โม้ป่ะ
บอกไปเก็บหอยกูหอยขม
ลงไปเก็บเองดิ
เก็บหาในขาเปื่อยมึงเก็บมาที่ไหนถ้ากูขาไม่เปื่อยนะ
อะไรขาเปื่อย
กูลงไม่รอมึงหรอก
เป็นไรขาเปื่อย